มีเสียงปลาลากนะครับ จุดเด่นตรงนี้ก็นะครับ ปรับละเอียดนะครับ คุมฟู่ได้ดีเลยนะครับ ยี่สิบห้า ระดับ มันปรับละเอียดมากเลยนะคุณผู้ชม ใส่อะไรแต่งไดว่าได้นะครับผม โคกให้เป็นแดงทั้งตัวเลยนะครับ ราคาอยู่ที่ หกร้อย เก้าสิบ บาทนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะวันนี้นะครับผมจะพามา เข้าสู่การแกะรอกนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เช่นเคยครับ รอกตัวไหนผ่านมือผมต้องแกะเป็นธรรมดาแล้วครับ จะดีจะพังผมไม่แกะหมดครับผม รอกที่จะมาแกะวันนี้นะครับ ก็จะเป็นรุ่น Bison Bull นะครับ จากค่าย Bison นะฮะ ตอนนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ จาก Bison นะครับ สังเกตได้จากตัวนี้นะครับ เป็นรอก test นะครับ รอกตัวอย่างนะฮะ ก็จะยังไม่ได้มีตีตัวเลข ปกติจะต้องมีรอบใช่ไหมครับ รอบมี ชื่อแบรนด์นะครับ หรือว่าจะมี ตัวเลขให้ปรับหน่วง อันนี้ยังไม่ได้มีนะครับ เพราะว่าเป็นตัวอย่าง ยังไม่ได้ตีแบรนด์ลงไป เป็นตัว test นะครับ นี่ ตัวนี้จุดเด่นของตัวนี้นะครับ เรื่องสีนะครับ เงามาก เงางามมาก แล้วก็ มีเสียงปลาลากนะครับ เห็นกล่องไดว่าฝั่งนี้นะครับ ตัวนี้เป็นรอกไดว่านะครับ ผมเอามาทำอะไรนะฮะ มันมี ชุดแต่งแขนแต่งแล้วก็สตาร์นะครับ แต่ผมถอดจากไดว่ามาใส่ให้ดูนะครับว่า ใช้อะไรแต่งกับไดว่าได้หรือไม่นะครับ ถ้าใช้ได้นี่ก็คือว่า เยี่ยมเลยนะฮะ หาอะไรแต่งมาใส่ใส่ใส่ สวยเลย เดี๋ยวลองดูแกะดูภายในครับ วันนี้ว่า ภายในนี้จะเป็นยังไงนะครับ มีอะไรบ้างนะฮะไปเริ่มกันเลย อันดับแรกนะครับ เราก็ต้องถอดน็อต <coughs> ปักแฉก น็อตเพจตรงนี้นะครับปึ๊บ <coughs> ก่อนแล้วกูวางไว้ เพจออก ขนาดเพจนี้ยังเป็นเพจแต่งเลยนะฮะ เนี่ย สีแดงๆเนี่ย สวยเลย นะครับ แล้วก็ถอดน็อตออก อืม <coughs> ปึ๊บ ถอดแขนออก ใครที่ไม่เคยถอดว่า ก็ตอนถอดนี่ก็ต้องเรียงไว้นะครับ เรียง อันไหนถอดก่อนถอดหลังนะครับ อืม เรียงไว้ <coughs> จะได้จำได้ประกอบถูกนะครับ คลายออกมา สตาร์แดก ปรับเบรก หมุนออกมาก็ดูนะครับว่า มีแหวนรองตรงนี้ไหม อ่ะถ้ามีแหวนรองติดก็ระวังนะครับ บางที อันนี้หาย นี่ครับ ก็จะมีแหวนรอง อืม นี่ไง แหวนรองนะครับ มี เสียงเวลาเราปรับนะครับ ก็มีแหวนรองนี้สองตัว อันนี้ดูดีๆนะครับ <coughs> ตัวนี้นะครับ แผ่นรองอันนี้มันจะอยู่ด้านเดียวกันเลย แอนทางด้านเดียวกันเลยนะครับ ปกติจะคนละทางนะครับ ตัวนี้ทางเดียวกัน ปรับนวง บิดออกมาเลยปึ๊บ บิดลงเหมือนปกติทั่วไปนะครับ ก็จะมีเม็ดนวง <coughs> มาให้ด้วยกันสิบเม็ดนะครับ เม็ดแม่เหล็กนะครับสิบเม็ด ก็มีลูกปืนข้างในนะฮะ แล้วก็สปูลสีแดงเหมือนกันนะครับ <coughs> นี่ แล้วมีลูกปืนฝั่งนี้ <coughs> โอ้ย นี่ก็ดู น็อตฝั่งนี้มีสองตัวนะครับ ปากแฉก แล้วก็ฝั่งนี้สองตัวด้านในนะฮะ ปากแฉกเหมือนกัน สองตัว ทั้งหมดสี่ตัวนะครับ ไปต่อ น็อตสี่ตัวนะครับ โอเค แล้วก็จะมีลูกปืนตัวใหญ่นะครับหนึ่งตัว ยกออกมา นี่ ข้างในก็จะเป็นลูกปืนกันกลับนะครับ ทางเดียว ปึ๊บ นี่ภายในนะฮะ ยกชุดนี้ออกมา ดูสิ นี่เฟืองทองเหลืองนะครับ ตัวนี้ ปิ่งวางเลย อืม ไม่มีอะไร อันนี้ก็มาดู นี่ ผ้าเบรก ผ้าเบรกก็ไม่ได้ใหญ่นะครับ นี่ผ้าเบรกเล็กๆบางๆ ต่างจากตัวสไปเดอร์ไบซันนะครับ ตัวสีดำนะครับผ้าเบรกจะใหญ่กว่านี้นะฮะ ตัวนั้นนี่ที่ผมใช้นี่เบรกแปดกิโลเลยนะครับ เบรกหัวทิ่มเลยนะฮะ ยิงเบรกใหญ่ อ่า เนื่องจาก มันมีคลิกเสียงนะครับ มันจะมีซี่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 ฟันฟันเสียงเนี่ย นะครับ มันก็เลยทำผ้าเบรก ให้พอดีกับตรงพื้นที่ที่มันมีนะครับ เพราะว่าถ้าทำใหญ่จนเต็ม เฟืองนะครับ มันก็จะไปลงไปในร่องคลิกเสียงนะครับ นี่ก็เป็นแผ่นเสียงนะครับ แผ่นคลิกเสียงนะฮะ <coughs> นี่ แล้วก็มีผ้าเบรกอีกนึงนะครับ นี่ผ้าเบรกอีกนึง <coughs> แล้วก็ มีฟัน อ่า <coughs> ตัวทำเสียงนะครับ นี่ ตัวนี้อย่าวางผิดด้านนะครับ ถ้าวางผิดด้านเนี่ยปุ๊บ เบรกไม่ออกนะครับ เพราะว่า ซี่มันนี่คนละฝั่งนะครับ ห้ามวางผิดด้านนะครับ มีผ้าเบรกอีกแผ่นนะครับ โอ้โห ผ้าเบรกจะแผ่นเล็กกว่า อ่า ใบสารตัวสีดำนะครับ แต่ว่ามีถึงสามแผ่นนะฮะ แล้วก็เฟือง นะครับ แล้วก็มีผ้าเบรกเล็กข้างล่างอีกรองอีกเฟืองหนึ่ง เป็นสี่แผ่นนะครับ โอ้โห เป็นไง แจ๋วไหม ราคาแล้วครับ ราคาบอกได้เลยนะครับ ราคาอยู่ที่ หกร้อย เก้าสิบบาทนะครับ แล้วก็นี่ นะครับ ประมาณนี้เองคุณผู้ชม นะครับ เฟืองนี้จะไม่ใช่ทองเหลืองเหมือนตัว Spider Bison นะครับ ไม่เหมือนตัวสีดำไม่เหมือนรอกดำนะครับ Bison ลำนะครับ เพราะว่าราคาถูกกว่าได้คลิกเสียง นะครับ แต่ว่าเบาเบามากนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม ตรงนี้ก็จุดเด่นตรงนี้ก็นะครับ ปรับละเอียดนะครับ คุมฟู่ได้ดีเลยนะครับ ผมลองนับแล้ว มันยังไม่มีเลขมาให้หรอก แต่ว่าลองนับคลิกแล้ว เดี๋ยวนับไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ว่า มันมีทั้งหมดกี่ระดับนะครับ นับเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า หมดแล้วครับ ยี่สิบห้า คุณผู้ชม ยี่สิบห้า ระดับ ยี่สิบห้า ระดับนี่คือ โอ้โห มันปรับละเอียดมากเลยนะคุณผู้ชม อย่างนี้มือใหม่นี่ ไม่ต้องคิดมากเลยนะครับ เราก็ปรับจากนี่เลย ระดับ ยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็ไล่ไปเลย ปึ๊บ ทีละระดับ ทีละระดับ ปุ๊บ พอเราปรับขึ้นมาปุ๊บ อันไหนเริ่มฟู่แล้วก็ปรับลงมาสัก กิ๊กนึง ระดับนึงนะครับ ตีไม่ฟู่ ตีสบายนะครับ คุมฟู่สบายเลย ละเอียดมาก สุดยอดนะครับ <coughs> แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่น้ำหนักเหยื่อนะครับ บางทีเหยื่อไหนต้านลมแล้วก็ปรับไล่ลงหาเอานะครับ มันไหนเหยื่อหนัก ไม่ต้านลมก็ดีอย่างเงี้ยตีไกลๆนะครับ แล้วก็ ปรับให้มันลื่นๆไปเลย ตีหวดไกลริบเลยครับ ตีให้แม่งไปสามกิโลเลยนะครับ หมุนกันข้ามวันเลยนะ <coughs> โอเคนะฮะ เม็ดหน่วง เม็ดเอ่อแม่เหล็กนะครับ สิบเม็ดด้วยกัน แล้วก็ปรับ ยี่สิบห้า ระดับ โห สุดยอด แล้วก็มีคลิกเสียงด้วยนะครับ หลักๆประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม ทีนี้ก็เดี๋ยวมาดูกันที่รอกไดว่านะครับ เดี๋ยวเอาอะไรมาลองเลย อะไรไดว่านะครับ จะลองไดว่าตัวเก่าๆของผมนะครับ <coughs> นี่นะฮะ เดี๋ยวแกะออกมาเลย เอาเดี๋ยวประกอบนี้ก่อนนะครับ แล้วค่อยแกะออกมา เดี๋ยวอะไรมันจะไปปนกันนะครับ บางทีก็หลงๆลืมช่วงนี้ยิ่งเบลอๆอยู่นะฮะ แล้วก็นะครับผมจะถอดอะไหล่ไดว่ามาใส่ นี่คือสไตล์แดกของไดว่านะครับ อันนี้คือของเดิมนะครับ โอเค ก็จะมี ไอเฟืองเสียงเหมือนกันนะฮะ นี่ ผมว่าน่าใส่กันได้นะ เฟืองเสียงก็เหมือนกัน เกี่ยวก็เกี่ยวเสาก็เท่ากันนะครับ เท่ากันเป๊ะ โอ้โห อันนี้ของเดิมนี่ของแต่ง นี่นะฮะ ของเดิมกับของแต่งนะครับ โอ้โห และรอกก็แดง แขนก็ นี่จะมีฝาครอบ <coughs> อันนี้แขน แขนได้ว่า พอดีเป๊ะนะครับ ใช้ได้เลย ใส่อะไรแต่งได้ว่าได้นะครับผม นี่ โคกให้เป็นแดงทั้งตัวเลยนะครับ แดงเกิน หรือใส่แขน คาร์บอน มีแขนคาร์บอนด้วยนะ เตรียมมาแล้ว นี่ครับ คาร์บอน Kevlar นะครับผม ใส่ได้ไหม ใส่ได้นะครับ นี่ เออ ดำแดง นะครับ ใส่ได้สรุปว่าใส่ได้นะครับ ใส่อะไรแต่งได้ว่าได้ แต่ว่า น็อตเนี่ย น็อต น็อตแต่งเนี่ยนะครับ น็อตแต่งนะครับ น่าจะใส่ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเกลียวไดว่าจะเป็นเกลียวละเอียดนะครับ เกลียวรอก พวกนี้จะเป็นเกลียวหยาบนะครับ จะใส่กันไม่ได้ นะฮะ ก็จะใส่ของเดิมมันดีกว่านะครับ แต่ว่าก็ปลดประจำการก็ อยู่ในส่วนของเขาไปนะฮะ <laughs> คาร์บอน แต่แขนเดิมน่าจะดีกว่านะ ประมาณนี้ครับ สุดยอด